วิธีใช้ระบบสองหน้าจอโดยใช้มือถือเป็นตัวค้นหาเพลงและ cast ตัว คิวเพลงไปที่อุปกรณ์ต่างๆ แต่อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการแสดงผลของตัววิดีโอนั้นจะต้องเป็นระบบ Google Chrome เท่านั้นนะครับ วิธีการก็คือ อันดับแรกให้เราทำการเปิดตัว YouOke ของเราก่อนครับ เข้ามาปุ๊บแล้วทำการล็อกอิน เมื่อทำการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการเพิ่มคิวเพลงไปครับ ในกรณีนี้เราออกมาจากตัว playlist สมมติในที่นี้เอามาเลือกมาจาก playlist จากสมาชิกแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่ามีตัวคิวเพลงอยู่ตรงนี้แล้ว จากนั้นเมื่อเราเล่นกดเพลง ตรงนี้เราก็สามารถเล่นจากมือถือได้เลยนะครับ แต่เราจะ cast ไปที่ตัว สมมติว่าตัวนี้มันเป็นตัว Smart ที วี นะครับ ซึ่ง Smart ที วี ตัวนี้จะต้องเป็น ลงลงตัว Google Chrome ถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องทำการหยุดเล่นเพลงก่อนแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นตัวแบบนี้ครับสองหน้าจอ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ถ้าเรากดเล่น ระบบสองหน้าจอมันก็จะหายไป แต่ถ้าเรากดหยุดมันจะมีระบบสองหน้าจอตรงนี้ครับ จากนั้นกดสองหน้าจอ เขาก็จะมีบอกว่า คัดลอก ยู อาร์ แอล เพื่อเปิดบน Google Chrome บนหน้าจอที่สอง ก็คือตัวนี้นะครับ play dot ok for you dot com slash monitor ให้มาที่ Google Chrome ตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลย play แบบนี้นะครับ เราตามด้วย slash monitor monitor แบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัววิดีโออย่างเดียว จากนั้นจะเห็นได้ว่ามันจะมีคำว่าเลขห้องตรงนี้นะครับ ให้นำเลขห้องตรงนี้มากรอกที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัว Z Z H B R G E จากนั้นกดยืนยันครับ มันก็ทำการซิงกันแล้วครับ เห็นไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราจะต้องทำการเพิ่มคิวเพลงไปก่อนนะครับ แล้วตรงนี้เราจะต้องถ้ามันมีคิวเพลงที่เราเคยเคยเล่นไว้ก่อน มันจะดึงจากตัวคิวเพลงที่มันค้างอยู่ในระบบก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการดึงก่อนเห็นไหมครับ มันจะทำการดึงมาก่อน ถ้าเราจะเปลี่ยนเพลงเราก็แค่กดตรงนี้ครับ แล้วก็เล่นดูนะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็นตัวรีโมทแล้วก็ตัวควบคุม คิวเพลงจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็กด ขยายหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ และนี่ก็คือวิธีการ cast คิวเพลงจากมือถือไปที่ตัว Smart ที วี หรืออุปกรณ์ต่างๆที่รองรับตัว Google Chrome นะครับ